ครับผมวันนี้มาคุยกันเรื่อง Hardware Error นะครับ HW หรือว่า Hard Work นะครับ มีคนถามมาเยอะว่ามันค่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ มันมากมันน้อยมันคือเท่าไหร่ เท่าไหร่มาก เท่าไหร่ปกติเท่าไหร่น้อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือค่าค่า HW นะครับที่สูงๆเลยก็ เจ็ดแปดพัน เก้าพัน หมื่น หมื่นสอง อันนี้คือสูงอันตรายแล้วก็ควรระวัง ส่วนร้อย สองร้อย ห้าร้อย พัน สองพัน สองพันห้า สามพัน อะไรเงี้ยโอเคพอรับได้ ถ้าอยู่ค่าประมาณนี้นะครับ พอรับได้ อันนี้เครื่อง L สาม พัทนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มาก็ผมก็เจอหมดแล้วฮะ ตั้งแต่ค่าที่มันหลายๆหมื่น ก็งมไปครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอะไรยังไง สุดท้ายแล้วก็ทดลองจนผมคิดว่าวิธีที่ผมใช้เนี่ยเป็นวิธีที่ใช้ได้ผลจริง แล้วก็เอามาแบ่งปันกันดีกว่า เพราะว่า L สาม พัท เพื่อนๆใช้กันเยอะ แล้วก็แล้วก็มีคนสงสัยตรงนี้เยอะนะครับ อ่า Hardware Error ถ้ามันขึ้นสูงๆเนี่ย แปลว่าการ์ด สูงก็คือเข้าใจตรงกันก็คือเป็นหมื่นนะครับ แปดเก้าพัน หมื่น อันนี้คือสูง เพราะว่าการ์ดมันทำงานหนัก แล้วก็ชิปมันไม่ไม่ปกติไม่สมบูรณ์แล้ว มันก็ใกล้จะต้องส่งซ่อมแล้ว วิธีแก้ก็คืออย่าไปดันมันนะครับ เฟิร์มแวร์บางเฟิร์มแวร์อย่างผมใช้ Hi-On อยู่นะครับ มันสามารถ ไปดันมันได้ให้ให้มันให้ค่าความถี่มันสูงเพื่อให้มันขุดได้เยอะขึ้น อย่างเงี้ยอย่างตัวที่หนึ่งนะครับ ผมทดลองดันมันไปเพื่อ เพื่อให้มันได้ให้มันได้ ให้มันได้แรงขุดที่ห้าสามสามเนี่ยฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดันทุกการ์ดทุกใบนะครับ การ์ดใบที่มีปัญหาเยอะๆผมก็ไปลด ปัญหาเยอะคือปัญหา H W เอ่อ HW มันเยอะนะครับ ผมก็ไปลดความถี่มันลง แล้ว ก็ไปเพิ่มไฟให้มัน อันนี้เป็นหลักเลยนะครับ ก็คือลดความถี่มันแล้วเพิ่มไฟให้มัน แต่ว่าการการทำจริงๆอ่ะเราเราลองเพิ่มไฟให้มันก่อน เพิ่มไฟให้มันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลดค่าความถี่นะฮะ ลองเพิ่มไฟให้มันก่อน แล้วก็ลองรันดูสักชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้า HW มันยังไม่ลง มันยังไม่ลด ก็ค่อยไปลดค่าความถี่มันลง อันนี้เป็นหลักเลยครับ เอ่อ หลักที่ผมใช้นะครับ อาจจะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะฮะ แต่ที่ผมใช้มาแล้วมันได้ผลนะครับ ก็คือไปเพิ่มไฟให้มันแล้วก็ลดความถี่มันลง เท่านั้นเลยครับ เพิ่มไฟให้มันก่อน ถ้าสมมุติเราอยากจะได้ความถี่ของมันที่สี่สามหนึ่งจริงๆนะฮะ สมมุติเราอยากจะจะจะดันมันจริงๆเนี่ย เราก็ไปเพิ่มไฟให้มันก็คือเหมือนคนงานนะครับ คือถ้ามันทำงานหนักแล้วมันได้กินข้าวน้อยเนี่ยฮะ ค่า hardware error มันก็ขึ้นสูง แต่ถ้ามันทำงานหนักแล้วมันได้กิน กินไฟ ที่พอดีหรือว่าเอ่อมากกว่ามากกว่าปกตินิดนึงนะครับ hardware error มันก็จะไม่ขึ้น อย่างใบที่สองที่สามเนี่ยครับมันไม่ค่อยแข็งแรงครับ ไม่สามารถดันได้ คือเคยดันมาแล้วฮะ ดันแล้วก็เพิ่มไฟให้มันแล้ว สุดท้ายแล้ว hardware error มันก็แบบสูงอลังการเลยครับ ก็ไม่ต้องไปดันมันก็ยังไม่ต้องไปฝืนมัน เหมือนกันครับใบที่สี่ก็เหมือนกัน ก็ลองดันดูแล้วก็เพิ่มไฟให้มันดู มันก็กลับมาปกติ แล้วก็อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ลากยาวนะครับ เดี๋ยวผมทดลองเสร็จแล้วผมก็ก็กลับไปใช้ที่ค่าค่าความถี่ สามแปดสี่ เหมือนเดิม แล้วก็ขุดได้ที่ ห้าศูนย์สี่ โดยเป็นปกติ วิธี setting นะครับ มาดูวิธีเซตนะครับ อย่างสมมุติใบแรกนะครับ สมมุตินะครับว่าถ้า hardware error มันสูงหลายๆหมื่น หมื่นห้าแปดเก้าพันอะไรเงี้ย ถ้า hardware error มันสูง เราเข้าไปที่ miner config แล้วก็มาดูที่ advanced นะครับ advanced setting นะครับ นี่แล้วว่าสมมุติที่เราสมมุติไว้เมื่อกี้นะที่ใบหนึ่งถ้ามันสูง เราก็แค่มาดันไฟมันเพิ่ม ตอนแรกที่มันสูงเราอาจจะใช้ไฟมันแค่ สามจุดเก้าจุดสามแปด หรือว่า เก้าจุดสี่ hardware error มันยังสูงอยู่ ก็ค่อยๆขยับไปลองไปใช้อ่าสักสอง step เป็น เก้าจุดห้าหก อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆค่อยๆดันมันขึ้นไปจนสุดท้ายแล้ว อ๋อ โอเค มันกินไฟแค่ เก้าจุดแปด hardware error ไม่มีแล้ว เราก็ไม่ต้องไปลดค่าความถี่มัน กลับกันนะครับ ใบที่สอง ใบที่สองเคยทดลองให้มันวิ่งแล้ว สี่สามหนึ่ง กินไฟเท่ากันเลย เก้าแปดศูนย์ เนี่ย แต่ hardware error มันก็ยังอลังการอยู่ ยังยังสูงอยู่เลยครับ ก็แค่ปรับมันลงมาครับ ไม่ให้มันต้องทำงานหนักถึง สี่ร้อยสามสิบ เหมือนใบที่มันแข็งแรง ก็ปรับมันลองลองทดลองมาดูอ่ะ สี่ร้อยถ้วนก่อน สี่ร้อยถ้วนยัง hardware error ยังเยอะอยู่ ก็ สามแปดสี่ แล้วกันค่ามาตรฐาน แล้วก็จากที่มันกินไฟ เก้าจุดสาม เก้าจุดแปด ก็ให้มันกินสัก เก้าจุดห้า อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ลองจดบันทึกค่าที่ได้มาดูครับนะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอเจอค่าที่เหมาะสมกับเครื่องกับการ์ดของเรานะครับ มันจะไม่ได้มาตรฐานใช้กันได้ทั้งกับทุกเครื่อง ใช้กันได้กับทุกคนหรอกครับ ของผมสี่เครื่อง ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะตั้งค่าเหมือนกันทั้งสี่เครื่องนะครับนี่ฮะอย่างเครื่องที่สองนะครับ ก็วิ่งวิ่งค่ามาตรฐานปกติที่ สามแปดสี่ แล้วก็ได้แรงขุดที่ ห้าศูนย์สี่ เดี๋ยวมันก็จะขึ้น ห้าศูนย์สอง บ้าง ห้าศูนย์สี่ บ้าง ห้าศูนย์แปด บ้าง อันนี้มันก็เป็นเป็นเอ่อเป็นค่าเฉลี่ยของมัน ก็ปล่อยมันครับ อันนี้วิ่งมาได้ชั่วโมงกว่านะฮะ ดู hardware error ก็ก็จะไม่มีละ มีก็จะมีแบบว่าปะปลายเล็กๆน้อยๆ หลักหน่วยเงี้ยครับ สบายๆ แล้วก็เครื่องที่สาม เครื่องที่สามก็เหมือนกันครับ อันนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรมันเลยครับ มันกินไฟน้อยอยู่แล้วด้วย แต่ถ้าอันเนี้ยสมมุติสมมุติเครื่องที่สองนะครับ วิ่งที่ค่ามาตรฐานแล้วกินไฟน้อยที่สุดเท่าที่มันจะน้อยได้เนี่ยครับที่หกร้อยหกสิบวัตต์จากค่ามาตรฐานโรงงานก็คือกินไฟแปดร้อยแปดสิบวัตต์ อ่าของ Hi-On เนี่ยมันจะจุดเด่นของมันคือมันจะกินไฟน้อยมันกินไฟแค่หกร้อยหกสิบวัตต์เองซึ่งมาตรฐานมันคือแปดร้อยแปดสิบวัตต์หายไปสองร้อยยี่สิบวัตต์ ก็คือประหยัดลงไปสองร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ แต่ว่าก็ได้ค่าเดิมค่าที่ห้าศูนย์สี่ แต่ว่าถ้าสมมุติสมมุตินะครับการ์ดมันไม่แข็งแรงเนี่ย hardware error มันจะสูง สูงก็คือ แปดพัน เก้าพัน หมื่นอย่างที่บอกนะครับ เราก็แค่ไปทดลองดันไฟมันขึ้นมาอ่ะอย่างเงี้ยสมมุติใบที่สี่นะครับ กินไฟแค่ เก้าจุดสามสอง เนี่ยแต่ว่า hardware error ขึ้นเป็นหมื่นเลย เราก็เข้าไป config แล้วก็ advanced setting แล้วก็ไปทำที่ใบที่สี่ chain ที่สี่นะครับ ไม่ต้องไปลดค่าความถี่มันครับ frequency ไม่ต้องไปลดมันแต่ว่าไปเพิ่มไฟให้มันอาจจะทดลองเพิ่มให้มันไปอีกจากเก้าสามสองเพิ่มมันไปกิกหนึ่งเป็นเก้าสามแปดหรือว่าขี้เกียจทดลองมากก็เพิ่มมันไปอีกกิกหนึ่งเป็น เก้าจุดสี่สี่ เลยก็ได้ แล้วก็ save apply แล้วก็ไปดู status สุดท้ายแล้ว เอ่อมันก็จะรีตัวเองขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำงานที่ค่าที่เรา เรากำหนดไว้นะฮะเราสั่งให้มันเนี่ยให้มันกินกินไฟเยอะขึ้น แล้วเดี๋ยว hardware error มันก็จะลดลงไปเอง ถ้ามันยังลดลงไปไม่มากพอ ก็ไปเพิ่มไฟอีก ถ้ามันยังยังลดไปไม่มากพอทีนี้ต้องไปลดค่าความถี่มันลงแล้วฮะแสดงว่าการ์ดอ่ะมันใกล้ ใกล้จะไปเต็มที่แล้วอันนี้คือเครื่องที่สอง เครื่องที่สองกับเครื่องที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมจะขายนะฮะ เนี่ยฮะ ความถี่ดี hardware error ไม่ดี hardware error ไม่มี เหมือนกันนะครับทั้งสองเครื่องเลย ก็ ขายเครื่องละสามหมื่นนะครับใครสนใจก็ inbox มาหรือว่าข้อความมามาได้ครับผมจะไปเล่นเครื่องที่มันใหญ่ขึ้น อันนี้พร้อมส่งเลยครับแล้วก็ psu bitmain หนึ่งพันหกร้อย วัตต์สบายๆอยู่แล้วครับแล้วก็ลง Hi-On ให้พร้อมกับปรับทุกอย่างให้เรียบร้อย นะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับยังไงถ้าใครสนใจเครื่องเครื่องนี้ฮะเครื่องสองกับเครื่องสามเนี่ยครับ เครื่องสี่เครื่องสี่ผมซ่อมอยู่ครับไม่ขาย <laughs> ขายไม่ได้ <laughs> แล้วก็เครื่องหนึ่งเดี๋ยวผมขอทดลองนะครับอาจจะขายแล้วก็เดี๋ยวดูการ์ดใบที่สองนะฮะอาจจะเอาการ์ดใบ อาจจะเอาการ์ดของดีๆเครื่องนี้มาใส่เครื่องหนึ่งแล้วก็อาจจะขาย เดี๋ยวจะสับให้นะครับแต่ยังไม่ขายครับขายเครื่องที่ดีๆก่อนนะครับเครื่องที่สองกับเครื่องที่สี่นะครับสองเครื่องนี้ดีแล้วก็รับประกันให้อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวแล้วก็สอนให้นะถ้าใครไม่เป็นอันนี้ผมขุดอยู่กับ เวีย บี ที ซี นะครับ นี่ก็จะได้ เอ่อเดี๋ยว refresh ทีนึง อืมรายได้มันขึ้นอยู่กับราคาด็อกกับราคา Litecoin นะครับ ตกอยู่เฉลี่ยประมาณสองร้อยกว่าบาทอยู่แล้วครับสองร้อยยี่สิบยังไม่หักค่าไฟนะครับประมาณนี้ นี่เครื่องที่สอง เอ่อนี่ฮะเครื่องที่สองกับเครื่องที่สาม ไปดู ที่ผมขุดไว้นะครับ มันมีอยู่ สองสาม วันผมแอบไปขุด ไปลองทดลองขุดที่ที่ NiceHash ดูนะครับ ก็ ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ก็เลยวันนี้ก็เลยกลับมาแล้วก็ แล้วก็มาลงคลิปให้ดูเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเครื่องที่สอง วิ่งเต็ม
การแข่งขันที่
กับเครื่องที่สามนะครับสองเครื่องนี้นะฮะ ลองดูแล้วกันครับเครื่องละสามหมื่นพร้อมส่งครับผม ยังไงก็ข้อความมาหรือว่าจะสอบถาม
การแข่งขัน
เรื่องวิธีการลงเฟิร์มแวร์อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมมันมีลิงก์ลิงก์เก่าๆที่ผมทำเอาไว้อยู่นะครับโอเคเนาะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ